สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟติดเพดานโซลาร์เซลล์รุ่น 500 วัตต์รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีตัวโคมไฟนะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ 3 สีนะครับ ประกอบไปด้วยแสงสีขาว สีเหลืองและแสงสีวอร์มนะครับ ฝาถอดออกมาได้นะครับ
Okay.
ตัวนี้ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 30,000 มิลลิแอมป์นะครับ หลอด SMD รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับจำนวน 300 ดวงนะครับ ให้ความสว่างยาวนานถึงเช้าเลยนะครับ 4 ก้อนนะครับ มีรีโมทควบคุมการทำงานนะครับ ฐานรีโมทน็อตและพุกนะครับสำหรับยึดตัวโคมไฟและยึดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์กำลัง 6 โวลต์ 30 วัตต์นะครับ สายไฟยาว 5 เมตรครับ แผงโซลาร์เซลล์ความกว้างอยู่ที่ 35 เซนติเมตรนะครับ ความสูงอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับ ตรงนี้จะเป็นรูสำหรับยึดตัวโคมไฟติดกับเพดานนะครับ
Okay.
ส่วนตัวนี้จะเป็นสลักสำหรับยึดฝาครอบนะครับ ตอนใส่ให้ลูกค้าใส่ฝาครอบให้ตรงสลักนะครับ เสร็จแล้วให้หมุนล็อกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีโมทการใช้งานนะครับ มีปุ่ม on off นะครับ เปิดปิดการทำงาน ปุ่มปรับแสงนะครับ W เป็นแสงขาวนะครับ WY คือแสง warm white นะครับ ขาวผสมเหลือง ปุ่ม Y นะครับ เป็นแสงสีเหลือง ปุ่มเพิ่มลดความสว่าง ปุ่ม auto ตั้งค่าให้โคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ และปุ่มตั้งเวลา 3 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง 8 ชั่วโมงนะครับ ลูกค้าสามารถปรับได้ 3 สีนะครับ ตามต้องการเลยครับ
Okay.
ขาว วอร์ม เหลือง ทุกสีโคมไฟเปิดปิดเองอัตโนมัตินะครับ เมื่อลูกค้าติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์และหลอดไฟเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้เสียบปลั๊กจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าตัวหลอดไฟนะครับ ตอนนี้ผมตั้งออโต้ไว้นะครับ ตอนนี้แผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์นะครับ หลอดไฟจะดับและทำการชาร์จพลังงานนะครับ
Okay.
เดี๋ยวผมจะทำการปิดแผงโซลาร์เซลล์ให้มืดนะครับ เปรียบเสมือนเวลากลางคืนนะครับ กลางคืนโคมไฟจะติดเองอัตโนมัติตามสีที่เราตั้งไว้นะครับ ตอนนี้ผมตั้ง warm ไว้นะครับ แสงขาว แสง warm แสงเหลือง เดี๋ยวเราไปดูรีวิวความสว่างในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ